สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของปริมาตรของพีระมิดนะครับคาบที่แล้วนะครับเราก็ได้รู้ถึงความหมายของพีระมิดนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับแล้วก็การเรียกชื่อไปแล้วนะครับคาบนี้นะครับคุณครูก็จะมาขึ้นเรื่องการหาปริมาตรของพีระมิดนะครับซึ่งการหาปริมาตรของพีระมิดนะครับเราก็จะมีสูตรในการหาเนาะ จริงๆนะครับปริมาตรของพีระมิดนะครับมันมีที่มาจากเศษ1/3ของปริมาตรของปริซึมนะครับที่มีพื้นที่ฐานนะครับเท่ากับพื้นที่ฐานของพีระมิดหมายความว่าพื้นที่ฐานของปริซึมนะครับจะเท่ากับพื้นที่ฐานของพีระมิด นะครับและมีความสูงเท่ากับความสูงของพีระมิดนะครับหมายความว่าความสูงของปริซึมนะครับก็จะเท่ากับความสูงของ พีระมิดนั่นเองนะครับจึงจะกลายเป็นสูตรก็คือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานของปริซึม แล้วก็คูณความสูงของปริซึม นะครับและก็จะสรุปสูตรสำเร็จของเราออกมาว่าการจะหาปริมาตรของพีระมิดนะครับจะได้จากสูตรเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานของพีระมิด แล้วก็คูณด้วยความสูงของพีระมิดครับ สูตรนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับความสูงเนี่ยเรานะครับปริมาตรนะครับเราจะใช้สูงตรงเท่านั้น นักเรียนจำไว้นะครับ การหาปริมาตรของพีระมิดนะครับความสูงเราต้องใช้สูงตรงเท่านั้นบางครั้งนะครับโจทย์อาจจะให้สูงเอียงมาใช้ไม่ได้นะครับ การหาปริมาตรของพีระมิดเราต้องใช้สูงตรงเท่านั้น สูงตรงคือความสูงที่ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับจุดศูนย์กลางของฐานนั่นคือสูงตรงโอเคไหมครับ มาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะครับจงหาปริมาตรของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีฐานยาวด้านละ12เซนติเมตร และพีระมิดสูง10เซนติเมตรทีนี้หลายคนสงสัยว่า แล้วข้อเนี้ย เขาพูดถึงคำว่าสูงเนี่ย มันเป็นสูงเอียงหรือสูงตรง ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสูงเอียงเขาจะบอกชัดเจนว่าเป็นสูงเอียงนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นสูงเอียงให้เราคิดไว้เองเลยว่ามันคือสูงตรง โอเคไหมครับถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นสูงเอียงนะครับ เราจะรู้เลยทันทีว่ามันคือสูงตรง สิ่งสำคัญเรื่องนี้นะครับเราควรวาดรูปครับ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ วาดรูปขึ้นมานะครับให้ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ วาดสวยนิดนึงนะครับ วาดสวยนิดนึงนะครับที่เหลือก็คือไม่สวยเนาะ ให้พอดูออกนะครับ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีฐานยาวด้านละ12 12 12และ12ครับ และมีความสูงซึ่งสูงเนี่ยเป็นสูงตรงครับลากออกมาตั้งฉาก กับจุดศูนย์กลางของฐานนะครับซึ่งความสูงก็คือ10เซนติเมตรนั่นเอง โอเคไหมครับ ใส่หน่วยด้วยก็ได้นะครับ เซนติเมตร10ก็10เซนติเมตรนะครับทีนี้นะครับโจทย์ให้หาปริมาตรใช่ไหมครับหน้าที่ของเรานะครับทุกครั้งโจทย์ให้หาอะไรเขียนสูตรก่อนเลยครับ ปริมาตรของ พีระมิด มีสูตรว่าอะไรเอ่ย เศษ1ส่วน3คูณอะไรครับ คูณพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณความสูงซึ่งเขียนไว้เลยว่าความสูงนี่คือสูงตรงนะครับทีนี้พื้นที่ฐานเนี่ย น้องดูฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จากไหนครับ ด้านคูณด้านเขียนให้ก่อนนะ หาได้จากด้าน คูณด้าน จากนั้นเราก็คูณด้วย สูงตรงครับ ด้านคูณด้านจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมครับด้านคูณด้านก็จะกลายเป็น12คูณ12คูณสูงตรงคือ10ครับจับทอนครับ3 1 3 3 4 12 4คูณ12ได้48 48คูณ10กลายเป็น480ปริมาตรนะครับมีหน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตร จบแล้วนะครับดังนั้น พีระมิดนี้ มีปริมาตร480ลูกบาศก์ เซนติเมตร ผ่านไป1ข้อเป็นยังไงบ้างครับไม่ยากใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูข้อต่อไปกันสวัสดีครับ